สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับเตยพาแซ่บมื้อนี้สิพามากินต้นอีหยังเอ่ยต้นอีหยังนะต้นอีหยังเนาะนี่ต้นมะยงชิดจ้าพี่น้องมื้อนี้เตยพาแซ่บสิพามากินมะยงชิดอยู่สวนนี่เด้อพี่น้องสวน อันนี้สวนยาคำฟองนะจ๊ะพี่น้องมีทุกหมากเลยไผมานี่ก็แจกฟรีฟรีฟรีเพราะว่าเยอะเกินไปมันสิกินบ่เบิดเด้อจ้ะต้นนี้ที่เราจะจัดการ อุปกรณ์ที่เตรียมมา เดี๋ยวจะรีวิวว่าเตรียมอิหยังมาแน่หนึ่งพริกเกลือ อันนี้เป็นฝีมือของ ของอัน ของอัน <laughs> ของอัน น้องไม่ฉบาพระแซ่บไปจ้ะแล้วก็น้ำเพื่อจะมาล้างยางมันออกเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเตยขอพัดเตยพาแซ่บเขาไปตั้งกล่องกันนะจะมาเจอกันอีกที่ตอนกินเลยจ้ะบ๊ายบายน้องเตยพาแซ่บได้ได้หมองนางดีแล้วเด้อจ้าหมองนี่เลยนี่พริกเกลือของเขาเดี๋ยวเดี๋ยวพริกเกลือนี่อู้เบิ่งคันเบิ่งแต่สีนี่ก็เป็นแต่แซ่บให้เดี๋ยวเลือกมาก็ได้จ้ะพี่น้องเอามาได้ดีป่ะนี่เห็นป่ะนี่อันนี้เลยเอามานี่
อ้าวก็บ่เห็นหน้า
เห็นอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะไว้นี่เนาะล้างก็ได้จ้ะพี่น้องอุปกรณ์เฮาที่เฮาเตรียมมา
อ้าวก็เห็นแต่ตาอย่าไปอีกเนาะคอยดากไปอีกล้างพร้อมเด้อพี่น้องเพราะว่าฝุ่นหยังมันอาจสิมาถึงเนาะพี่เตยเนาะ
อันยางมันน้ำ
อืมปลาตัวนี้ก็เป็นตาแซ่บแต่ว่ากินมื้อนี้สิผิดกฎหมายบ่เนี่ย
โอ้ยแสงก็บ่ได้มากิน
อุ๊พี่น้องโลนสอง
จิ้มพริกเกลือจ้าพี่น้องอู้เป็นแซ่บเลย
ป๊าดพริกเกลือฝีมือ
นี่พี่น้อง
ขอดูค่ะ
ผสมนะหวาน
แม่แม่จะมาชิมเกลือ
อืมครับโอ้สมอยู่ไปเลย <laughs> เดี๋ยวมึงไม่ใส่บาไปแล้วโอ้ยช่วงผมกับปานกระซื้อปะเนี่ยอืมโอชิแซ่บพี่น้องแซ่บอืมอืม ไปที่อยากมากิน มาได้เลยจ้ะพิกัด สวนยายคำฟอง มีทุกหมากจ้ะ อยากกินหมากยังมีบัดเดี๋ยวจะหา มามาเด็ดกินฟรีได้เลย คันพายุโดนเนี่ยจะน้อยกับชั่วโมงละห้าบาทแล้วกัน คนกันเองเนาะ เพื่อต่อไป จิ้มพริกเกลือนี่พริกเกลือของเขาใส่ถุงมา เห็นมั้ยเนาะนี่ โอ้เห็นมั้ยเนาะ ไหนบ่โฟกัสกัน เนี่ยเป็นไดบัดนี้ จิ้ม อืม แซงเขาแล้วเนี่ย โอ้ยแซงกับบ่ได้เด้อเดี๋ยว แซ่บครับพี่เอ้ย บ่ต้องจิ้มพริกเกลือเลย กินเล่นๆมันก็ได้มันหวาน อืม แซ่บ เอาสิมา ให้ใหญ่คำคมเกี่ยวกับมะยงชิด เนี่ยมะยงชิด บ่มีอย่างดอกแซ่บดีพี่น้อง <laughs> หวานไหม
หมาไม่ได้จับได้เกีย
อืม เปรี้ยวมากคุณ บักหลายที่จริงไม่หลายก็นี่มันเป็นกล่องมุมต่ำเนาะบ่บ่ได้เห็นมุมสูงเนาะ ไผสิมากอะ มาได้พี่น้องต้อนรับ อืม แบบ ถ้าทำสมมาจิ้มอ่ะ really good ให้ต่อไปเอาไม่ไปดี ไม่นี่บ้างนี่ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีกิน มะยงชิดแบบไหนอร่อยอร่อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อันดับแรกเขาก็ล้างซะก่อน ห้าสิโมม เราจะกินให้เบิ่งเดี๋ยวจะจิ้มพริกเกลือก่อน พี่น้องโอ้ยยายคำฟ้องห้อง ว่าจังได้ ยายคำฟ้องห้อง บ่ได้ยินดอกเด้อ ยายฟอง ยายฟองคำฝอย <laughs> ยายฟองคำฝอยห้องนี่น่ะ มา เอามันมองไปไม่ไงพูดเอาเครื่องนึงกันเนาะ อืม หวานเว้ย มันสุกอ่ะ บัดยามเอาไปขายเอาหน่วยส้มไปขายให้เขา บัดกินเองกินหน่วยหวานบัดเหนียว อืม แซ่บๆเด้อพี่น้อง อืม จิ้มดูกัน มองข้างล่างน่ะ มันจะบ่หวานแล้วมันจะส้มๆ อืม ยายคำฟอง มากินด้วยกัน <laughs> ส่วนยายคำฟองมากินนำกันนะจ๊ะพี่น้อง ยายคำฟองบ่ว่างสนใจเพื่อน ต่อไปหน่วย หน่วยนี่ปะ ข้างหน้าได้บ่บ่มันเป็นตานั่นนี่นี่นี่ ดีอยู่นี่เห็นป่ะนี่ นั่นละ สวยๆเลยหน่วยสวยๆ ล่างสเต็ปเขาคือล่าง คันนั่นไผนั่งกินซื่อๆมันบ่มันมันบ่เป๊ะนี่ก็เต้นไปนำกินไปนำเด้อจ้ะพี่น้อง มันค่อยเลิศตัว คันเฮามีหยังเฮ็ดไปนำกินไปนำน่ะ อืม หวาน หวานยังไงหน่วยนี่ หวาน แซ่บครับ มื้อนี้ เอาแบบนี้ถ้าแต่ประมาณสิบเอ็ดโมงเลยจ้ะพี่น้อง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงอะ แดดก็ออกอยู่แดดอ่อนๆ แต่ว่าบ่ร้อนดอกเพราะว่านั่งอยู่ใต้ต้นเนี่ย เอออิหยังคาแขว แซ่บๆเลย ในมันเนี่ย แต่หวานๆ แซ่บนะในมัน อืม โอ้ยใบไม้ก็ได้ เห็นบ่เตยพาแซ่บนั่งอยู่ใต้ห่ม นี่ อยู่อันโคนมันน่ะมันจะส้มๆเราต้องจิ้มแต่ว่า แต่ละเงินที่กินมามันก็หวานเบิดนั่นล่ะ เค็ดแขวแล้วเด้บัดนี้ เดี๋ยวไปก่อนหน่อยหนึ่งไม่ดี ไม่ดีวะ อืม อยู่ข้างหลังผมพี่น้องเอ้ย เอานี่เอาเอาหน่อยส้ม เอาหน่อยส้มๆ อยากกินหน่อยส้มเว้ยนี่ตัวหวานๆ นี่ขันมันบ่เป็นสีส้มนี่ มันจะส้มมันจะเปรี้ยวหันไหมเดี๋ยว สิมากินซะเบิ่งแล้วสิบ่แสดงอาการว่ามันสิส้มหรือสิหยังเสียดเสียดหน้าตาธรรมดา มา เอาไปจิ้มเลยนี่เอาโซ่เลย โอ้ เค็ดแขว คือโซ่บ่ได้แล้วพี่น้อง เค็ดแขวแห้ง จิ้มนิดนึงแล้วกันนะ อืม คนผสม เฮ็ดหน้าตาก็จะซื่อๆ อืม อืม ครับ ใครอยากให้กินหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะ ในสวนนี้เท่านั้นเด้อว่า อันนี้มันก็จะมีหลายอย่างอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ลองให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะเดี๋ยวจะเตยพาแซ่บจะไปเฮ็ดให้ตามคำขอ ในสวนนี่ก็จะมี บักนัดบักยงชิดบักสีดา บักม่วง บักเงาะ บักทุเรียน <laughs> มีวะ บักมี่ แล้วก็ อ้อย มะเขือเทศ มีทุกหมากแต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่จักหมากเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมามอบคำคมให้หนึ่งคำคม สำหรับคนที่ห้าวๆ ไม่อยากกินโอ้แม่นบ่แม่น <laughs> อิหยังวะเดี๋ยวคิดกันคิดกัน ถ้าหิวต้องกินข้าวแต่ถ้าอยากแล้วก็มาดิครับวืยไปแล้วจ้าบ๊ายบาย